สวัสดีครับพี่น้องสู่สู่คนครับพบกับช่อง
สวัสดีค่ะ
อีสานคนไกลบ้านคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันหยุดของหนุ่มเมืองศรีกับสาวเมืองขอนเนาะพี่น้องก็มีโอกาสได้ มารีวิวครับ อันนี้สั่ง สั่งของไทยไปครับร้านอิหยัง
ซันมา
ซันมาร์ทครับ
กุ๊กกุ๊กนะคะ น้ำหนองกุกนะคะ พี่น้อง อืม
คือน้องที่รู้จักกันเนาะครับเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ร้านไทยเนาะครับก็เลย ได้สั่งเพิ่นไปแต่มื้อวานแหละครับผมของเพิ่งมาถึงมื้อนี้ถือว่าเร็วครับผม
เร็วค่ะพี่น้อง เร็วแห้งนะคะ
เร็วแฮงนะครับ ก็มีหลายอย่างพี่น้อง อันนี้ สั่งไปหมดจักบาทแสนเท่าใด
แสนหก
แสนหกหมื่นวอนเนาะครับ
หนึ่งแสนหกหมื่นวอนนะคะ
หนึ่งแสนหกหมื่นวอน เงินเกาหลีเนาะพี่น้อง
อืม ได้บักทั่วน้องกับแถมน้ำ
นี่ครับได้มาอันนี้น่าจะเป็นของแถมหรือเปล่า
อันหนึ่งซื้อนี่แหละ
อืม ของแถม
ทั่วค่ะพี่น้อง
ของซื้อ
ทั่ว
มันบักทั่วครับผม
นี่นะคะ
ตอนนี้ก็ห้าพันวอนนะครับ
อืม เพราะว่าช่วงนี้หนาหนาวผักจะราคาค่อนข้างจะแพงนะคะพี่น้อง ห้าพันวอน
อันนี้เป็นกระชาย กระชายไทยเฮานะครับ อันนี้จะเป็น ชุดต้มยำนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดพี่น้อง สามอันกับประมาณห้าพันวอน ห้าพันวอนกับประมาณร้อยห้าสิบบาทไทยเฮาอ่ะ
อืม
อืม ตีไปไว้ไว้เลยอย่างละหาอย่างละร้อยห้าสิบ <laughs> ซ้ำนี่ก็ร้อยห้าสิบเลยพี่น้องบักทั่วครับผม
อืม
อันนี้คือบักทั่วร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อืม
บ้าน <coughs> อยู่เกาหลีร้อยห้าสิบบาทแต่อยู่ไทยกับบ่รู้จักบาทเนาะก็สี่สิบบาทห้าบาทสิบบาทเท่านั้นเนาะ
ห้าบาทแล้วบาทเท่าเนาะ
นะ บ่ถึงยี่สิบหน่วยครับ อันนี้ค่อยซื้อ
แถมค่ะ
อันนี้ของแถมครับ ก็เป็นมาม่าไทยน้องแถมให้ก็ขอบคุณครับขอบคุณน้องกุ๊กหลายๆนะครับเนาะ
น้องใจดีมากนะคะน้องแถม
ร้านอิหยังก็
สั้นมา
สั้นมาดครับผม
สั้นมานะคะ
หรือเข้าไปใน Facebook ของ น้องกุ๊กนะครับซันมากุ๊กกุ๊กเตะซื้อซื้อไอ้
อืม
Facebook เพิ่น นี่เป็นบักพริกพี่น้อง บักพริกน่าจะเป็นบักพริกของ ของจีนครับนำเข้าครับเกาหลีนำเข้า อันนี้คือเพชรเพชรคือของไทยอะครับผม
นี่ แรน ม่วงเบาค่ะ
อันนี้เป็นแบบ
ม่วงเบาครึ่งโล
สั่งแบบเอามากิน
เป็นสมเนาะ
กินสมนะพี่น้องนะ มันก็อยากราคาสูงจังเลยอันนี้
สองหมื่น
สองหมื่นห้าพันวอนกับเป็นเงินไทยกับประมาณ
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยบาทนะครับครึ่งโลได้พี่น้องเป็นมะม่วงเบาประเทศไทยครับ
อืม
นำเข้าจากประเทศไทยนะครับ เนี่ยครับผม สองหมื่น สองหมื่นห้าพันวอนนะครับ
ห้าพันวอน นี่ค่ะพี่น้อง
เป็น มะม่วงเบานะครับ
ซื้อซื้อว่าเบาซื้อข้างหลังแส
แต่ว่าราคาหนักครับพี่น้อง
ซื้อเบาซื้อเด้อแต่ราคาเนี่ยใส่ได้
เจ็ดร้อยครับผมครึ่งโลเจ็ดร้อย
แซ่บอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวจะกินให้พี่น้องเบิ่งของว่างนะครับ อันนี้อย่าง
วุ้นเส้น
วุ้นเส้น วุ้นเส้นต้นสนนะครับ อันนี้ก็ประมาณ หมื่นวอนนี่แหละไป
บ่ถึง
เจ็ดพันวอนเนาะ
มีบินอยู่เนาะมีบินให้อยู่
อันนี้เป็นแหนม บ่มีราคาก็สิบ่บอกราคาเนาะพี่น้องอันนี้เป็นแหนมไทยเฮานี่ล่ะ
มันมีบินอยู่ดอก
แหนมหมูดอนเมืองนะครับผม อันนี้ก็เป็นบักขาม บักขามไอ้อิหยังก็บักขามแช่อิ่มเนาะนำ
แช่อิ่ม ถามดอง
นำเข้าจากไทยครับพี่น้อง ห้าพันวอนครับผม ไฟซ้ำอันเดียวนี่ไป
อืมเอาเดียว
อันนี้ บะหมี่อันนี้เส้นหมี่เนาะครับเส้นหมี่ไว้ๆของไทยเฮาธรรมดา
มีไว้ไว้
อันนี้แป้งข้าวเจ้าอันนี้ก้อยก็สั่งเลย
แม่น
แป้งข้าวเจ้านะเอามาเฮ็ดอันอันนี้ผงชูรสครับกับแป้งข้าวเจ้าเป็นแพ็คมาให้อย่างดี
ทำไอ้ขนมครก
ร้านนี้ถือว่าเร็วส่งเร็วครับมือเดียวฮอด สั่งมื้อวานตอน แลงๆพี่น้อง ตอนบ่าย มื้อนี้มาฮอดแล้วครับ
ม่วงดองบักดัน
อันนี้มาดันครับ
อืม
สามพันห้าร้อยวอนอันละ สามพันห้าร้อย วอน
บ่แพงดอกพอกิน
สองอันกับ เจ็ดพัน วอนพอกินเยอะพี่น้อง
ม่วง ต้องแพง
หยวกม่วง ห้าพัน วอน ร้อยห้าสิบบาทสองหน่วยร้อยห้าสิบบาท
เป็นหลายอยู่เลยพี่น้อง
แสนหกครับก็ได้หลายอยู่อันนี้ลูกชิ้นไทยเฮาครับลูกชิ้นหมูธรรมดา อันนี้ปลาหมึกพี่น้อง หกพัน วอน ได้สามโตครับ สามสี่โต ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบบาท อันนี้จะเป็นปลากระป๋อง
ปองละพันสี่
สามแม่ครัวป๋องละพันสี่ร้อยวอนเนาะครับ
พันสี่ร้อยวอน
เอาติดครัวไปก็ดีครับพี่น้อง สะดวกสบาย อันนี้จะเป็นกะทิ ชาวเกาะครับ กะทิชาวเกาะพี่น้อง สองอัน สองอันก็ประมาณห้าพันวอน นี่เป็นแหนมอย่าง
หมูยอ
หมูยอ หมูยอไทยครับพี่น้อง
ป่า
หมูยอหมูยอไทยครับธรรมดา มีน้ำปลา ทิพรสนะครับ น้ำปลาทิพรสพี่น้อง นี่เป็นครีมนะของ สาวเมืองเกาะเนาะ อันนี้เป็นน้ำบักนาวพี่น้องน้ำมะนาวนะครับ ของไทยน้ำมะนาวของไทย อันนี้เป็น
ห่อยางดีเลย
ห่อให้ย่างดีครับแพ็คย่างดีบ่มีเสียหายครับร้านนี้ อันนี้ ปลาแดกพี่ใหม่พี่ล่มพ่อนะครับผมแซ่บไหมเนาะครับ โอ้ยอันนี้โออิชิเดี๋ยวของแถมตัวนี้
น้ำยานาง
อันนี้น้ำยานางพี่น้อง
อืม
น้ำยานาง ของไทยเฮาครับ เป็นน้ำมันมีแบบผงกับแบบน้ำนะครับเอาแบบน้ำมา อันนี้อะไรเอ่ย
ซอส หอย
นี่ซอสหอยนางรม
หอยนางรมบ้านเฮา
อันนี้ซอสหอยนางรมพี่น้องบ้านเฮาเนาะ
อืม
ตาไอ ตาป้อมนะครับ พ่อใหญ่ป้อมนั่งอยู่นี่
ใส่เราสิว่าไปเลย
อ่ะนี่เด้ <laughs> ตาเด็กสมบูรณ์เนาะ น้ำปลาพี่น้องซื้อมาสองขวด
อืมปลาแดก
นี่ปลาแร้ ปลาแร้ว่าเสียทุย ปลาร้าครับแซ่บมาก ครับพี่น้องนี่ครับไอ้ก็ได้ซ้ำนี่ครับผมได้หลายเติบอยู่ครับ นี่พี่น้อง ได้หลายเติบนะครับก็ถือว่า
นี่แหละมันสะดวกสบายพี่น้อง
เงิน เงินหนึ่งแสนหกหมื่นวอนเนาะ
อืม
ก็เป็นเงินไทยก็ประมาณ สามพัน กว่าบาทก็ได้ประมาณนี้ครับ
อืม
ก็ สิได้อยู่ประมาณครึ่งเดือนเนาะพี่น้องถ้ามันเมิดก็จังสั่งใหม่
สะดวกสบาย
สะดวกสบายอยู่ครับบ่ต้องออกไปข้างนอกพี่น้อง แล้วก็ส่งมือเดียวฮอดพี่น้องก็ถือว่า บ้านเขานี่แท็กเปหรือว่าไปรษณีย์บ้านเขานี่เร็ว เร็วเร็วเร็วแห้งนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับไอ้ร้านที่สั่งก็ซันมาร์ทนะครับ พิมพ์เข้าไปเบิ่งก็ได้หรือว่าสิทัก แชทไอ้ Facebook ของน้อง กุ๊กกูเนาะอิหยัง
อืมกุ๊กกูสันหมาด
กุ๊กกูซันมาร์ทครับลองพิมพ์เข้าไปเบิ่งนะครับผู้ใดติดตาม
กุ๊กกูสันหมาดอืม
สั่งภายในเกาหลีได้ครับรวดเร็วทันใจพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับ สำหรับหนุ่มเมืองศรีสาวเมืองขอนก็
นี่
มื้อนี้มีโอกาสมารีวิว ไอ้สินค้าไทยเนาะที่สั่งไปให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ
อืม
ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ